สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 เมษายน 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Long Position แนะนำให้รอเข้าซื้อในจังหวะราคาอ่อนตัว และรอปิดทำกำไรตามแนวต้าน มี Stop Loss ทุกครั้งเมื่อต่ำกว่าระดับเข้าซื้อหรือแนวรับ ส่วนนักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Short Position แนะนำให้ทำการปิดสถานะลดความเสี่ยง เน้นปรับพอร์ตสมดุลกับสภาวะการแกว่งที่มีสัญญาณเป็นขาขึ้นมากกว่าในเวลานี้ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,770 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,765 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,800 เหรียญ ต้านที่ 2 1,810 เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง โดยขึ้นไปทดสอบที่ 1,798 เหรียญ โดยเริ่มทดสอบระดับสำคัญทางจิตวิทยา 1,800 เหรียญ ทองคำสามารถปรับขึ้นได้ ในขณะที่ดอลลาร์ทรงตัวไม่ได้อ่อนลงไปมากเท่าไหร่นัก เช้านี้อยู่บริเวณ 91.22 จุด และปิดตลาดที่ 91.11 จุด และเช้านี้ทรงตัวเหนือ 91 จุดได้ ทางด้านค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อย โดยที่พยายามทรงตัวบริเวณ 31.30 บาทต่อดอลลาร์ ท่ามกลางภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจภายในประเทศที่ยังอ่อนแอ ทางด้านเฟดมองว่าจะควบคุมเงินเฟ้อได้ ด้านธนาคารกลางแคนาดาจะลดวงเงินการทำ QE เศรษฐกิจที่สามารถฟื้นตัวได้ จึงทำให้เงินแคนาดาแข็งค่าขึ้น ส่วนด้าน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,021.7 ตัน สำหรับคืนนี้คาดว่าน่าจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่คาดว่าน่าจะออกมาแย่ลง แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ